สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินบางซื่อนะฮะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งนั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่บางซื่อนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เดินจากสถานีรถไฟใต้ดินบางซื่อไปที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะ หรือว่าชื่อใหม่คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ซึ่งได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ครับก็สำหรับถ้าใครจะไปสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ให้ออกทางออกที่สามนะฮะ ครับตอนนี้เราก็แตะบัตรออกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือสถานี เอ็ม อาร์ ที บางซื่อนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมระหว่างสถานี เอ็ม อาร์ ที บางซื่อกับสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ก็สำหรับสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ก็เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่แห่งหนึ่งในอาเซียนนะฮะ ในอนาคตที่นี่นะฮะ ก็จะเป็นศูนย์รวมระบบรางทุกประเภทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางไกล รถไฟฟ้า รถไฟชานเมือง รวมถึงรถไฟความเร็วสูงด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงทางอีสานนะฮะ ทางสระบุรีนครราชสีมานะครับ ก็ในอนาคตรถไฟความเร็วสูง เส้นนี้ก็จะไปเชื่อมกับรถไฟความเร็วสูงของเรานะฮะ เดี๋ยวเราตรงไปนะฮะ แล้ว พอเจอทางแยกก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะฮะ แล้ว ก็จะมีบันไดเลื่อนนะฮะ พอขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บก็ถึงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบันไดทางขึ้นนะฮะ เพื่อเชื่อมกับสถานี กลางบางซื่อนะครับ ก็สำหรับสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะฮะ แต่ก็ได้มีการยุติการฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ก็สำหรับทางขึ้นจากสถานี เอ็ม อาร์ ที บางซื่อ มาที่สถานีกลางบางซื่อก็มีทั้งบันไดเลื่อนแล้วก็บันไดธรรมดานะครับ แต่ว่าผมเลือกขึ้นบันไดธรรมดาเพราะว่าผมอยากออกกำลังกายนะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโถงของสถานีกลางบางซื่อแล้วนะฮะหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เราจะสังเกตเห็นจอแสดงตารางเวลาเดินรถของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะจออันนี้ก็จะเป็นจอของรถไฟฟ้าสายสีแดงสายบางซื่อรังสิตนะฮะก็จะเป็นจอเป็นตารางเวลานะฮะเป็นรอบขบวนรถนะครับของสายบางซื่อรังสิตนะฮะหรือว่าสายเหนือก็คือสายธานีรัตยานะฮะ ชื่อที่พระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ครับก็สำหรับชานชาลาที่ห้าถึงแปดนะครับก็เป็นชานชาลาของรถไฟทางไกลนะฮะพวกรถไฟสายเหนือสายอีสานสายใต้นะครับ ในอนาคตก็จะขึ้นมาวิ่งที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงเลยนะฮะในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ครับก็สำหรับสถานีกลางบางซื่อนะฮะเขาก็จะมีศูนย์อาหารหรือว่าฟู้ดคอร์ทนะฮะอยู่ที่ประตูสี่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ฟู้ดคอร์ทของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็ในอนาคตนะฮะสถานีกลางบางซื่อนี่เองก็จะมีรถไฟฟ้าเชื่อมสนามบินนะฮะทั้งดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิเลยนะฮะ ในอนาคต Airport Link ก็จะมาวิ่งให้บริการที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็เชื่อมทั้งสามสนามบินเลยนะฮะก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภานะฮะ นี่นะครับมาศูนย์อาหารให้ออกประตูตรงนี้นะครับ มาฟู้ดคอร์ทจะมากินข้าวให้ออกประตูที่นี่นะฮะ ตรงนี้แต่ก่อนเคยเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะฮะ แล้วก็ปิดตัวลงเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนนี่เองนะฮะ
ถ้าเรานั่งรถเมล์รถประจำทางหรือรถแท็กซี่หรือว่ามีคนมาส่งนะฮะเขาก็จะมาส่งที่ประตูตรงนี้นะฮะ เพราะตรงนี้ก็คือหน้าสถานีนะฮะในอนาคตตรงนี้ก็จะมีร้านค้ามีศูนย์อาหารมากมายเลยนะครับ
ตรงนี้ก็มีบรรดาตู้กดต่างๆนะฮะ พวกร้านสะดวกซื้อนะฮะ แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ตู้เต่าบินก็มีนะครับ ตู้กดน้ำต่างๆนะฮะ ถ้าเราจะไปศูนย์การค้าหรือฟู้ดคอร์ทนะฮะ หรือว่าสำนักงานให้เดินตรงไปเลยนะครับ จริงๆสถานีกลางบางซื่อเอาจริงผมว่าใหญ่นะฮะ ใหญ่ยิ่งกว่าสถานีหัวลำโพงอีกนะครับ สถานีหัวลำโพงมีชานชาลารถไฟทั้งหมด สิบสี่ ชานชาลา แต่ว่าสถานีกลางบางซื่อจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชานชาลาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีชานชาลาทั้งหมดสองชั้นนะฮะถ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็รถไฟทางไกลก็จะอยู่ชานชาลาชั้นสองนะฮะแต่ถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟเชื่อมสนามบินนะฮะ ก็จะอยู่ชั้นสามนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังก่อสร้างนะฮะเป็นแผนงานในอนาคตนะฮะสำหรับชานชาลาชั้นสามนะครับ ทุกคนเราเจอของดีฮะเราเจอ รถไฟ ตู้ ซี เอ็น อาร์ นะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายแป๊บหนึ่งนะฮะรถรถ รถนอนชุด ซี เอ็น อาร์ นะครับ รู้สึกว่าเขาน่าจะ ลากมาเก็บขบวนนะฮะ น่าจะมาถึงสถานีกรุงเทพเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็มีรถจาก คุณปู่นะฮะรถจาก จี อี นะฮะ กำลังลากเก็บอยู่นะครับ
ก็เป็นรถจากคุณปู่หรือว่ารถจาก จี อี เค นะครับ
พอเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะเจอกับฟู้ดคอร์ทนะฮะ ฟู้ดคอร์ทก็จะอยู่สุดทางเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าฟู้ดคอร์ทที่นี่มีอะไรกินบ้าง ตรงนี้ก็มีตารางเวลาของรถไฟทางไกลนะฮะ เป็นตารางขบวนรถขาเข้ากรุงเทพนะครับ ขาออกก็มีนะฮะขบวนหนึ่งศูนย์เก้านะครับกรุงเทพเชียงใหม่นะฮะเป็นรถเร็วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตอนเช้าจะเป็นรถขาเข้ากรุงเทพมากกว่านะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าศูนย์อาหารแล้วนะฮะ มาถึงหน้าฟู้ดคอร์ทแล้วนะครับ บรรยากาศก็ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังมีร้านค้าหลายร้านที่ยังไม่เปิดนะครับแต่ร้านค้าบางร้านก็เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่สถานีกลางบางซื่อที่ฟู้ดคอร์ทของเขามีอะไรกินบ้างนะครับตามมาเลยฮะ นี่นะครับก็มีร้านค้ามากมายนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ห้าสิบ หกสิบนะฮะ เจ็ดสิบ แปดสิบก็มีนะครับ อาหารอีสาน ส้มตำ ร้านค้าเขาก็รับคนละครึ่งด้วยนะฮะ ร้านตรงนี้ยังไม่เปิดเลยนะครับ ร้านกาแฟน้ำปั่นเขาก็มีนะฮะ
ชาไข่มุกเขาก็มีนะครับ
ก๋วยจั๊บยวนก็มีนะฮะ ผมก็มาสั่งร้านนี้นะฮะตำติดแซ่บเอ็กซ์เพรสนะฮะ อันนี้ก็คือเมนูของเขานะฮะ ก็มีส้มตำนะฮะ ส้มตำตำประเภทต่างๆนะครับ ลาบต้มยำเขาก็มีนะครับ ส้มตำไก่ย่าง ข้าวยำไก่แซ่บเขาก็มีนะฮะ ส่วนใหญ่เมนูก็จะเป็นพวกอาหารอีสานนะฮะ ครับผมก็สั่งข้าวยำไก่แซ่บนะฮะ ราคา ห้าสิบบาทนะครับ ครับผมก็สั่งสันในไก่มาหนึ่งชิ้นนะฮะ ราคา สิบห้าบาทนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือกินได้ทั้งชิ้นเลยนะฮะ ไม่มีกระดูกนะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะฮะ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ยำของเขาก็แซ่บมากเลยนะฮะ ส่วนไก่ของเขาก็ กรอบนอกนุ่มในนะฮะ แล้วก็ สันในไก่นะฮะ ที่ผมสั่งมาที่บอกว่ากินได้ทั้งกระดูกนะฮะ ผมว่า เหมือนนักเก็ตเลยนะฮะ กรอบนอกนุ่มในเช่นกัน ครับเขาก็บอกว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็จะมีร้านค้าบางร้านที่ปิดนะครับ แต่ว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ก็จะเปิดทุกร้านนะฮะ พอดีเมื่อกี้ผมคุยกับคนขาย คนขายเขาบอกผมมานะครับ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มากินอาหารตรงนี้ก็เป็นพนักงานออฟฟิศซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ส่วนอาหารตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่าเขาจะใช้แค่ชั่วคราวนะฮะ แต่ถ้าเมื่อทุกอย่างเปิดเต็มระบบนะฮะ ก็จะต้องมีการประมูลนะฮะ เขาก็จะต้องหาผู้ประมูลมาใหม่นะฮะ ก็จะเป็นบริษัทเอกชนจากข้างนอกนะฮะ ตอนนี้เองผมก็ได้ยินข่าวว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะ ประมูล ผู้ที่จะมาให้บริการตู้เสบียงใน ชุดรถด่วน ซี เอ็น อาร์ นะฮะ ที่จะให้บริการในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะเงียบๆแบบนี้นี่แหละฮะ แต่ถ้าเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีความคึกคักขึ้นมาบ้างนะฮะ แต่ถ้า ทุกอย่างเปิดเต็มระบบนะฮะ ก็คาดว่าจะคึกคักมากกว่านี้นะครับ ก็ถ้าทุกอย่างเปิดเต็มระบบ ผมเชื่อว่าสถานีกลางบางซื่อก็จะเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอันดับต้นๆของโลกเลยก็เป็นได้นะครับ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ